สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks เรามาที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร พื้นที่เศรษฐกิจขนาดใหญ่นี้ มักพบปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำ เราจะพาไปดูการติดตั้งระบบกรองน้ำคุณภาพ ที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของเราได้อย่างไร ติดตามชมให้จบเลยนะครับ จากการสำรวจหน้างานที่โรงงานแห่งนี้ แม้จะใช้น้ำประปาภูมิภาค แต่ก็ยังพบปัญหาสำคัญคือ น้ำมีสีขุ่น มีกลิ่น และมีคราบตะกรันเกาะตามท่อประปาชัดเจนมาก ลูกค้าจึงต้องการให้เราติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ ในโซนที่พักและห้องพักพนักงาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสุขอนามัยที่ดีของทุกคนครับ สำหรับการติดตั้ง เราใช้ระบบกรอง PremiumDrinks ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการปัญหาในโรงงานโดยเฉพาะ ซึ่งประกอบด้วยถังไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตร สอง ถัง ถังแรก เราบรรจุสารกรองแมงกานีสและคาร์บอน เพื่อกำจัดสีขุ่น กลิ่นไม่พึงประสงค์ และสนิม ถังที่สองคือเรซิน พร้อมระบบเกลือล้างสารกรอง เพื่อขจัดคราบตะกรัน และหินปูนที่เกาะตามท่อได้อย่างหมดจด พร้อมทั้งติดตั้งเกจวัดแรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าระบบทำงานเต็มประสิทธิภาพ และพนักงานทุกคนจะได้รับน้ำที่สะอาด และปลอดภัยที่สุดครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบงานให้แก่ลูกค้า ทาง PremiumDrinks เราจะทำการตรวจสอบค่ามาตรฐานต่างๆ หลังผ่านระบบกรอง เพื่อยืนยันว่าน้ำที่ได้นั้นใสสะอาด ปราศจากกลิ่น สี และตะกรัน ตามที่ลูกค้าต้องการ สุดท้ายนี้ PremiumDrinks ขอขอบพระคุณโรงงานที่ไว้ใจในบริการของเรา เราให้บริการติดตั้งครบวงจร พร้อมให้คำปรึกษาฟรี หากท่านสนใจบริการ ติดต่อเราได้เลยครับ และฝากกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดทริคดีๆ เกี่ยวกับระบบน้ำครับ